ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของคาวาซากิ ที่มีคุณผู้ชมหลายท่านสนใจสอบถามกันเข้ามาถึง Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ หลังจากที่ผมได้กล่าวถึงความล้มเหลวของคาวาซากิ เค เอส อาร์ ต่อเนื่องถึง แซด หนึ่งสองห้า ในแบบมินิไบค์ที่โดนคู่แข่งขันอย่าง Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า ออกมาแข่งขันจนกระทั่ง เค เอส อาร์ และ แซด หนึ่งสองห้า ต้องพ่ายแพ้ไปอย่างบอบช้ำ จากนั้นก็ได้กล่าวถึง Ninja หกห้าศูนย์ แซด หกห้าศูนย์ ที่ถูก Honda CBR หกห้าศูนย์ อาร์ และ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ไล่ถล่มจนไม่สามารถต่อสู้ได้ในขณะนี้ ล่าสุดก็ได้กล่าวถึงความสำเร็จของ Ninja ZX หก อาร์ และ ZX สิบ อาร์ Super Sport ขนาด หกร้อย ซีซี และ หนึ่งพัน ซีซี ที่สามารถทำยอดขายเอาชนะคู่แข่งทุกค่ายได้อย่างสวยงาม มาถึงวันนี้ผมจะกล่าวถึงความสำเร็จของ Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ หลังจากที่ได้ทำการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์ สองพันสิบเก้า จากนั้นในช่วงปี สองพันยี่สิบ หรือว่าปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลอดทั้งปี กระแสข่าวของ Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ นั้น ผมก็ได้รายงานข่าวอย่างต่อเนื่อง เกาะติดความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ ทั้งเรื่องของราคา จนกระทั่งมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเปิดให้จองอย่างเป็นทางการในงานครั้งนั้นด้วยราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มีจำหน่ายเพียงรุ่นเดียวก็คือ ZX ยี่สิบห้า อาร์ เอส อี ขณะที่รุ่น Standard นั้นไม่มีขายในเมืองไทยครับ เป้าหมายในการขายช่วงแรกนั้นวางไว้ที่ สามร้อย คัน แต่ปรากฏว่าการส่งมอบรถนั้นเกิดความล่าช้า รวมถึงการผลิตที่ไม่เพียงพอต่อการจำหน่าย เพราะว่าอินโดนีเซียนั้นเกิดกระแสบูมเป็นอย่างยิ่ง คนไทยก็เลยได้รถมอเตอร์ไซค์ที่ช้ากว่า ในช่วงสามเดือนสุดท้ายของปีที่แล้วทำตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า คัน ถัดมาในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน กระแสของ Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ นั้นร้อนแรงเป็นอย่างยิ่งในเมืองไทย ทำตัวเลขการขายรวมกว่า ห้าร้อย คัน ถ้าวิเคราะห์ตัวเลขจาก หก เดือนแรกของปีนี้ มั่นใจได้ครับว่า Ninja ZX ยี่สิบห้า อาร์ นั้นจะมียอดขายในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ มากกว่า หนึ่งพัน คัน แต่ปรากฏว่าในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมา ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนนั้น ยอดขายของ ZX-25R ตกต่ำลงอย่างน่าใจหายครับ ส่งผลให้ยอดรวมทั้งสิ้น เก้า เดือนแรกของปีนี้ทำได้เพียง หกร้อยสามสิบห้า คัน ถ้าบวกไปอีก สาม เดือนข้างหน้า จนสิ้นปีนี้ก็คาดว่าตัวเลขรวมทั้งสิ้นทำได้ประมาณ แปดร้อย กว่าคันเท่านั้นครับ ไม่ถึง หนึ่งพัน คัน อย่างที่ได้คาดหมายไว้ น่าเสียดายที่ตัวเลขการขายในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมานั้น มีการปรับตัวลดลง ถ้าหากว่าเมืองไทยของเราไม่เจอปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า ระบาดหนัก ผมมีความเชื่อครับว่า Ninja ZX-25R นั้นจะมียอดขายที่พุ่งเกินกว่า หนึ่งพัน คันขึ้นไปอย่างมากมายทีเดียว เปรียบเทียบตัวเลขการขายของ Ninja ZX-6R ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำได้ เจ็ดร้อยสามสิบ คัน ถัดมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ZX-6R ทำตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น แปดร้อยหนึ่ง คัน แต่ว่าในช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ZX-6R ทำได้เพียง สามร้อยสามสิบ คันเท่านั้น ก็คาดว่าภายในปีนี้ตัวเลขรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบ คันบวกลบ นั่นก็หมายความว่าตัวเลขการขายของ ZX-25R ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเท่ากันหรือใกล้เคียงกันกับ ZX-6R ที่ขายได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถ้าหากว่าปีนี้นะครับไม่เจอปัญหาโควิด สิบเก้า ระบาดหนัก ผมก็เชื่อว่า ZX-6R นั้นจะมีตัวเลขการขายที่พุ่งสูงขึ้นไปมากกว่า เก้าร้อย หรือเกือบ หนึ่งพัน คัน สรุปก็คือในปีนี้นะครับ ZX-6R จะเหลือตัวเลขการขายเพียงแค่ สี่ร้อยสามสิบ คันบวกลบ หันไปดูเพื่อนบ้านของเราก็คือที่อินโดนีเซียครับ คาวาซากิได้เปิดตัว ZX-25R ก่อนหน้าเมืองไทยเราเพียงแค่ สาม วันเท่านั้น ก็คือเปิดตัววันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนไทยเราเปิดตัววันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ซึ่งทางอินโดนีเซียนั้นวางเป้าหมายการขายไว้ที่ประมาณ สองพัน คันต่อปี แต่ว่าในปีนี้กระแสของเขาถือว่ายังร้อนแรงเป็นอย่างยิ่ง ประมาณการตัวเลขการขายของ ZX-25R ในอินโดนีเซียนั้นอาจจะสูงถึง สี่พัน คัน ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากที่นั่น คุณผู้ชมหลายท่านคงยังไม่ทราบกันนะครับว่าอินโดนีเซียนั้นมีการตั้งกำแพงภาษีรถที่นำเข้าเกินกว่า สองร้อยห้าสิบ ซีซี เข้าไปทำให้ราคาของ CBR ห้าร้อย อาร์ หรือ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ ที่นำเข้าจากเมืองไทยไปนั้นมีราคาที่สูงมาก จนทำให้ไม่สามารถทำตลาดได้ ดังนั้นในคลาส สองร้อยห้าสิบ ซีซี ที่อินโดนีเซียนั้นจึงเป็นคลาสที่ถือว่า มีความร้อนแรงเป็นอย่างมาก ทั้ง Honda CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ ยี่สิบห้า อย่างไรก็ตาม ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขการขายกับ Honda CBR สองห้าศูนย์ อาร์ อาร์ ที่มีการนำเข้าจากอินโดนีเซียมาสู่ตลาดเมืองไทย ในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทในขณะนี้ ปรากฏว่าตัวเลขการขายในช่วง เก้า เดือนแรกของปีนี้ทำได้เพียง สองร้อยห้าสิบสาม คัน ก็จะน้อยกว่า ZX ยี่สิบห้า อาร์ ประมาณ สอง เท่าครึ่ง แม้ว่า CBR สองห้าศูนย์ อาร์ จะไม่มีผลต่อการขายของ ZX ยี่สิบห้า อาร์ ในปัจจุบันนี้ แต่ว่าการปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญของ Honda ใน ห้าร้อย ซีรีส์ก็คือ CBR ห้าร้อย อาร์ ที่มีการติดตั้ง Upside Down และดิสเบรกหน้าคู่รุ่นใหม่ในราคาเท่าเดิม คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อ ZX ยี่สิบห้า อาร์ นับจากนี้ไปไม่มากก็น้อย สำหรับคุณผู้ชมที่สอบถามถึง Ninja ZX สี่ อาร์ เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี จะมีการเปิดตัวกันในปลายปีนี้ ทั้งในเมืองไทยหรือว่าที่อิตาลีในงาน อีคมา Show สองพันยี่สิบเอ็ด หรือไม่ ตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ายังไม่ถึงเวลาของการเปิดตัว ZX สี่ อาร์ แต่ประการใด ผมเองก็มีความคาดหวังนะครับ อยากเห็นการเปิดตัวเร็วๆ แต่ว่าดูจากไทม์ไลน์ในขณะนี้ ดูจากทิศทางทั้งในญี่ปุ่น และเมืองไทยของเรา ปรากฏว่าคิวของการเปิดตัว ZX สี่ อาร์ นั้นต้องรอกันในปีหน้าเป็นอย่างเร็วครับ มีบางท่านสอบถามว่าเป็นไปได้ไหมที่จะเอา ZX หก อาร์ มาลดปริมาตรลงไปอยู่ที่ สี่ร้อย ซีซี คำตอบก็คือสามารถทำได้ครับ แต่ว่าคงจะไม่ทำ เพราะว่าต้นทุนการผลิตของมันนั้นจะใกล้เคียงกับ ZX หก อาร์ ถ้าเปิดตัวมาแล้วทุกอย่างเหมือนกันกับ ZX หก อาร์ มีเพียงแค่ ซีซี ลดลงไปอยู่ที่ สี่ร้อย ซีซี ราคาค่าตัวของมันนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน บาทบวกลบ ซึ่งบอกเลยครับว่าไม่สามารถทำตลาดในราคานั้นได้ เรื่องราวของ ZX สี่ อาร์ จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ